กินเด้อ อย่าไปไกลกันเด้อ ให้ของเรากิน เอาน้ำมาไก่เด้อ
วิเยอะเยียบ
สวยไหมคะทุกคน
สวยไหมคะ แต่งหน้าแบบนี้งานวันเด็กก็ได้ค่ะ อย่างหนึ่งหนูจะบอกอะไร หนูไปงานวันเด็กตอนบ่ายอะ คือสนุกมาก ได้จับของขวัญ หนูจับได้นาฬิกา ไม่พอจับได้ลาบูบู คือสวยมากเลย หนูอยากได้บ้างอะ
หนูจับได้น้องหมาค่ะ ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเหรอ
อันนี้เหมือนสาวหมวยไหมคะเนี่ย ทรงเนี้ย
เหมือนสาวหมวยเนี่ย
ทรงนี้ไม่เหมือนสาวหมวย แต่ทรงนี้นี่เหมือนมาก อัดในคลิปคือเหมือนมาก เบิ่งในคลิป เบิ่งในคลิปผลจะเหมือน เหมือนไหม ว้าย ช้อน อ้าว มันอะไร เหมือนมากเลย สวยปะ สวยปะ สวยเลย สวย ใช่ สวย
ให้เว้าเรื่องกินข้าวพุ้นลูกเอ้ย
กินข้าวอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก คือเหมือนสาวหมวยมาก แก เนี่ย
เว้ามั่ว
เหมือนสาวหมวยมาก
แต่เธอรู้ไหมว่าฉันกินอร่อยมาก แต่กินด้วยกันนะ
คือแบบร้อนๆ เดี๋ยวมานะ
แต่คน น่ากินค่ะ ร้อนค่ะ มา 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 น้ำหนาไม่เหลือแผ่น
ร้อนๆ แบบนี้ต้องเพิ่มด้วยพัดลมค่ะทุกคน เออ นั่นแหละ อร่อย
มีแต่คนที่ตาย
นั่นนะ ขยับมาให้นั่งเลย ไหว
ขยับมาคือ เออ
จะหมดแล้ว
แล้วมาเอือก ไปยังคะมา นะ ให้มันเข้ากล่องจ้ะ
ไปกินรังมดแดงแล้วบัดนี้
รังมดแดงคือมันหยัง ไป
<coughs> มันขอไปกินรังมดแดงเมื่อกี้อะ เห็นบ่นะ มดกระจายออกจากรังเลย อันนี้แม่ แม่ น้ำจะเหี่ย อ้วน
อ้วนตุ้ยของหนูอยู่นี่จ้ะ อ้วนตุ้ยของหนูอยู่นี่จ้ะ